กรมการขนส่งทางบกร่วมกับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเสนอเหตุเกิดบนถนน
สวัสดีครับคุณผู้ชม ถนนในประเทศไทยมีหลายเส้นทางที่เป็นที่รู้จัก หรือถึงขั้นบางแห่งถูกตั้งชื่อว่าเป็นโค้งร้อยศพหรือโค้งมรณะ ซึ่งหากต้องขับผ่านทางโค้งเหล่านั้น ผู้ขับขี่ก็มักระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่อุบัติเหตุที่จะนำเสนอในวันนี้ จะเป็นสิ่งเตือนใจผู้ขับขี่ทุกราย ว่าโค้งไหนๆก็มีสิทธิ์ตายได้ ถ้าขาดวินัยการขับขี่ครับ
เหตุเกิดบนถนน ตอนจุดเสี่ยงทางโค้ง จุดเกิดเหตุ บนถนนบายพาสสายชะอำปราณบุรีขาล่องตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ยวดยานที่เกี่ยวข้อง รถกระบะ1คัน เมื่อเวลาประมาณ 01:00 นของคืนวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุรถยนต์ชนต้นไม้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย เหตุเกิดบนถนนบายพาสสายชะอำปราณบุรีขาล่องตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ที่เกิดเหตุพบรถปิกอัพชนเข้ากับต้นไม้ข้างถนนจนพังยับเยินภายในรถพบผู้เสียชีวิต 6 ศพและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 3 ราย จากการสอบสวนทราบว่าคนขับขับมาด้วยความเร็วสูง จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งทำให้รถลื่นเสียหลักพุ่งตกถนนชนเข้ากับต้นไม้อย่างแรงจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
อุบัติเหตุเกิดบ่อยไหมเกิดบ่อยครับ เกิดแทบทุกวันทุกคืนนะครับ เพราะเนื่องจากว่า มันจะเป็นช่วงระหว่าง ยูเทิร์น แล้วหัวโค้ง คนขับรถอาจจะง่วงนอนหรือไม่ชำนาญเส้นทาง อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
เมื่อขับขี่ถึงก่อนถึงทางร่วมทางแยกหรือก่อนถึงทางโค้งนะครับก็ให้ชะลอความเร็วของรถลงนะครับจะได้ ก็จะทำให้อุบัติเหตุต่างๆนี้ลดลงได้
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เราจะเห็นได้ว่ายิ่งขับเร็วโอกาสหลุดโค้งก็จะมีสูงเพราะการขับรถเข้าทางโค้งที่ถูกต้องและปลอดภัยผู้ขับขี่จะต้องชะลอความเร็วทุกครั้งก่อนถึงทางโค้งเพราะเป็นจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
เรื่องของทางโค้งเนี่ยหนึ่งรถขับมาด้วยความเร็วไม่ได้เกิดคู่กรณี แต่คุณหลุดโค้งลงไปเองนะครับ แล้วก็ที่ทำให้เกิดความสูญเสียรุนแรงเนี่ยเป็นเพราะว่าพอหลุดโค้งแล้วเนี่ยไปชนวัตถุอันตรายข้างทางทำให้เกิดเหตุ นอกจากต้องเคารพกฎนะฮะดูเรื่องป้ายแล้วนะฮะที่สำคัญของคนขับเลยโดยหลักก็คือว่าต้องพยายามผ่อนความเร็วลง
ในการขับรถเข้าทางโค้ง คุณผู้ชมต้องยึดหลักว่า ถ้าเป็นโค้งขวาต้องเกาะเลนซ้ายให้มากที่สุด เพื่อจะได้เห็นทัศนวิสัยได้ดีขึ้น แต่หากเข้าโค้งซ้ายให้เกาะเลนกลางไว้ จะช่วยให้เห็นรถที่วิ่งสวนทางมาได้กว้างไกลขึ้น และที่สำคัญในระหว่างเข้าโค้ง ห้ามเหยียบคลัตช์ห้ามเปลี่ยนเกียร์ และห้ามเหยียบเบรกอย่างรุนแรงนะครับ เพราะจะทำให้รถเกิดแรงเหวี่ยง จนอาจนำไปสู่การแหกโค้งได้ครับ
กรมการขนส่งทางบกได้ร่วมกับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หามาตรการเสริมเพื่อลดอุบัติเหตุในเส้นทางเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของทุกคนครับ
ครับสำหรับจุดเสี่ยงจุดอันตรายในแต่ละจังหวัดนี่นะครับทางกรมการขนส่งทางบกได้มีมาตรการเสริมโดยสั่งการให้ขนส่งจังหวัดทั่วประเทศไปตรวจสอบ จุดเสี่ยงจุดอันตรายในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ให้จัดทำป้ายเตือนก่อนที่จะถึงจุดเสี่ยงจุดอันตรายโดยให้มีป้ายเตือนเป็นระยะระยะระยะเพื่อให้ผู้ขับขี่รถเนี่ย ระมัดระวังและลดความเร็วลงก่อนที่จะถึงจุดเสี่ยงจุดอันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่มีอันตรายมากๆหรือเกิดอุบัติเหตุมากๆนะครับเป็นประจำ ทางกรมการขนส่งทางบกได้เน้นย้ำสำหรับจุดเสี่ยงจุดอันตรายนั้นทางกรมได้สั่งการและติดตั้งไปแล้วเป็นมาตรการเสริมจำนวน300กว่าจุดทั่วประเทศครับก็ขอให้ผู้ขับขี่รถใช้ความระมัดระวังในการผ่านจุดเสี่ยงจุดอันตรายปฏิบัติให้เป็นไปตามเครื่องหมายจราจรและกฎจราจรโดยเคร่งครัดด้วยครับ
และก่อนเดินทางสงกรานต์นี้ อย่าลืมนำรถเข้าตรวจสอบความพร้อมเบื้องต้นฟรี ณ กรมการขนส่งทางบก และจุดที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนครับ สวัสดีครับ
สัญจรปลอดภัยทุกทิศทั่วไทยใส่ใจวินัยการขับขี่ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก